สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าพี่น้อง พบพ้อกับมื้อวันใหม่พี่น้องเอ้ย ทางสาวซุยยังบ่ทันฮอดปีใหม่เนาะ แต่ทางเมืองนอกเพิ่นคือสิเป็นปีใหม่แล้วกะสบายดีปีใหม่เด้อพี่น้อง อิหยังอันนั้นคือสายนั้นน่ะ เพิ่นว่าได้ก็เฮ้ย เพิ่นเอิ้นเจ้านะ
เฮ้ย มาอุ้มเอาแน่บ่เฒ่า
เพิ่นว่าได้ก็ไม่เฒ่า
พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ใจมาอุ้มเอาแน่พี่น้อง
โอ้ย
อีเมือแล้ว อีเมือป้าแล้ว
ไปไหน
อีเมือป้าแล้ว
บักอะไรจะมาเป็นคนแนวนี้บ่อุ่นลุนอีก อีหยังคือเป็นแนวนี้บ่
ลึงๆ อยู่
เกิดมาบ่มีไผเคยเห็น บ่มีไผคือดอกแนวนี้นะ อำอ้าอำอ้าย เมื่อคืนนี่กะใจเฮาอยากเมือ เฮาอยากเมือฮ้องอยู่ซ่านพุ้น อันนี้กะใจมาอุ้มเอาแน่
ว่าไปยังน่ะ ว่าไปยัง
พออุดหูดอีทีดก็อยากไปนำหมู่
ไก่ แม่นาย แม่นายเฮาดิ
อยู่สวน
สวน ป่ะ
ป่ะ เออ แม่ใหญ่เฮาเด้ว่าซั่น มันเป็นความเว้าบักอันนี้
แม่ใหญ่สิมาละ แม่ใหญ่สิมาละ
เออ เอิ้น เอิ้นเอาเลย
มาหำหำเอ้ย อ่ะ
ปันไออีแน่
ไปลูกไปเบิ่งตกอันนั้นเด้อลูกเด้อ เนี่ยผักตำลิงนี่แต่ว่านี่เนาะ
หมากฟัก หมากตำลิง
ไป ย่าง
เสร็จสวนอีแม่บาดนี้ อยากเข้าไปแหละ
สวนตุ้ยมาแล้วเด้อ
เด้อ
มา
พูนแม่อยู่ทางผักพูน ไปสิมาเอิ้นหาแม่ใช่ไหมนี่
ตกน้ำ
ค่อยๆ เด้อ ตกเด้อ ตกยังนี่ ตกตาย เป็นปี
ปลูกยังนะปลูก อิหยัง
อะโวคาโด
อะโวคาโดเบิ่ง
เฮามักนะ เฮาแซ่บ กินกับนมเฮาแซ่บ เฮามักมันออกมันๆ นะหน่อยหนึ่ง แม่นาย เอิ้นอีกดู เฮามา
บ่ได้ข้าวจี่
บ่ได้ข้าวจี่ซ้ำ โอ้ย เฒ่าได้สิได้กิน
เนาะ เบิ่งเนาะ
เขาได้ข้าวจี่
เขาได้ข้าวจี่
ป้าคือแพ้ป้าปีนี้ป้า
โอ้ย เขาให้เขาใส่ร้าย
เขาได้ข้าวจี่มา
ของเฮาเป็นดอกกระจุกกระจอก ซ้ำนี่เป็นดอกแล้ว โอ้ย บ่ได้แนวดอก ได้แนวนำป้า พอได้แต่ปลูกกินหั่นแหละป้าเอ้ย
แม่
มึงดูย่านเหยียบผักแม่ ฟังแน่
ลูกละ เออ คอยไป
เออ เหยียบผักแม่
โอ้ อีบ่ได้เหยียบลูกละ
เบิ่ง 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 เจ็บปาก
สบายดีพี่น้อง มาหลกหญ้าออกแต่ผัก กับหลีตีนมันออก
ใส่น้ำมันนั่นน่ะแม่
หญ้ากะหลายแท้ๆ บ่ก่อน
ใหญ่เกี่ยวกับน้ำลานเนาะ โอ้ย มา
อิหยังไอ้น่ะ ก็ย่องย่องมาแต่ไสนี่ เอาเซ็ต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 มาหน่อย มันเป็นหยัง มันคือเป็นนั่น มันคือแอวโคตรนั่นน่ะแม่
ไปโจมมันออกเนี่ยนะ
มันดีใจบ่ มาผ่าผักเกิดเลยผู้แลน้องดองบ้านเลย
โยมโจมออก
แม่เอ้ย ย่างมานี่แหละ
อ่ะเต้นดู ตึ๊ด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  ตึ๊ด เต้นนะแม่
โจมออกแล้วนะ
ออกแล้ว
โอ้ย เป็นแนวหนึ่งแนวหนึ่งเนาะ
ปาโธ่
ไอ้เด็กน้อยน่ะมาก็ได้ มาบ่ได้
เส
แม่ย่างมากกับหมอมาเอา
จ่ายค่าละเฮ็ดอันนั้นน่ะ เท่าไดนะ
1,500 หาเหือหา
เออ
แม่จะผู้เฮ็ด อยากอยากคุ้ย อยากคุ้ย
บ่งกะเล่นตกคาบคอเลยเนาะหั่น
ตุ้ยๆ ก็สลัดได้หมอนี่
มาดูก้นมันน่ะเป็นหมัดเป็นหมัดอยู่
แล้วก็หมักไปให้ดีกว่า
ห้ามอย่าดึงลงมา มันสิหัก ห้ามปะ ปะตัวนี้นะ เขาหลีผักพี่น้องเอ้ย
ให้นั่นน่ะ
นี่ฮะก็ได้นานปลายให้แม่เฒ่าน้อย
เอาไปเถอะ
ให้เราคั่นส้มบ่
บ่แล้ว ให้มันมากินอยู่
เออ หลีแบ่งกันกินพี่น้อง
เอาเกากุกแน่
รอดมาเอานี่นะ
เอาเกาเบี้ยนกุก
เออ เออ นี่เมียนนี่ลูกละ
เนี่ย
แม่ใหญ่เฮาเด้ มันถามอยู่เฮือนพุ้น
เออ
อยู่สวน ปะ ไปนำมันว่า
เออ
เออเนี่ย
แข่งไผอันนี้ครับ
ตีมันโลดแม่ ตีโลดแข่งใหญ่ๆ
แข่งไผหำ
เอาใส่กระคุนั่น
แข่งไผคือใหญ่
เอาใส่กระคุนั่น
ตีนกะงามๆ นะ ตีนกะงามเด้
สวยปุรุษอยู่บ่
จังหน่อยกะขนมกะมาฮอดเบิ่งดูนี่ ป๊าดโตแข่งไผอันนี้
นี่
เจ้าถักบอกไปได้ว่าหมู
นี่ นี่ นี่
ตีนพ่อใหญ่โค้งเหรอ อันเดียวกัน มือตีนเดียวกันเลยกับพ่อใหญ่
เนื้อหนัง หลังล่ะ
หนัง
หลังก็อุยุอยู่
อันนี้ อันนี้
ว่าล้มใส่ผักนะลูก ไป ไป
อันนี้
ไปไหนครับ
ตีนเจอขางนะก็เหยียบพวดแล้วขาง
เพิ่นสบายดี
เออ หำสบายดีป้าลุงนะเต้เอ้ย
สบายดีป้าลุงลูก
ไออีพาน้องสบายดีนะลูก
สบายดีป้าลุง
ว่าแม่ลูกล่ะ
สบายดีป้าลุง
เออ ขอบคุณ
เอ๊ะ เอ๊ะ
บัดซ่องจ้ะเด้
เสือมันก็สบาย มันก็สบาย
บางเทื่อเด้ บ่จักเฮ็ดคือพี่บ้าเงืองากจะอีก
ตามภาษา
โอ้ย อย่ามาจ่อ
เฮาก็คือกันแหล้ว บางเทื่อก็เดตีนใส่จ้อย
โอ้ย โอ้ย ล้มใส่ผักแม่เด้ลูก
หมุนเบิดอยู่ดอกผักเจ้า
โอ้ย ใบมันคูหำยา
ยา หำยา ยา อีเอ้ย พอแล้วลูก
ใบมันคูน่ะ โอ้ย พ่นยังมาใส่แม่นี่
น้ำลายมันนั่นแหละ
ปะ เมือหากินข้าวก่อน
โอ้ โอ้ ชิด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 
ป้ากินข้าวกับหยัง
หมูแดงไผ่ครบเด้อค่ะ
มาแม่ลูกมา
ฮะ อยู่ในบ่อนใด มันครบอยู่ในใส
ซอยซอย
บ่มีดอก ออกเบิดแล้ว
จะกินกับหยังเฮาอีก นั่งกับบ่
มาเลย
โอ้ย หาปิ้งปลาตัวบักใหญ่หนึ่งหาย ยังสิถามว่ากินกับหยัง
บ่ปิ้งกะป้อมป่นให้แม่
มื้อแลงจังกินกะป้อมนะ หาปิ้งปลาให้เลย
ย่นก็กินข้าวเนาะ ย่นน่ะใส่เหลือ
ปลา มีแต่มื้อกินข้าว
คืนนี้อากาศร้อนเด้อ
เออ ฮ้อนแน่เมื่อคืนนี่
โอ้ย อย่า
ฝนอยากตก
เอาปิ้งปลากินอยู่จ้ะ อยู่จ้ะ
เฮาได้ เมื่อคืนนี้เฮาเปิดแอร์หน่อยหนึ่ง เฮาก็ปิดเมี้ยนให้มันเย็น
เปิดคือกัน
กับ มันฮ้อนเด้อยู่ใน
นี่
โอ้ย เช็ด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 
ไปไปลูก อี
อี อี อี อี
เอาขึ้นมายังใหม่น่ะ
เอาขึ้นมา
โอ้ย จักหน่อยไม่กี่เก็บแม่ง
เอาละเด้อพี่น้อง จักหน่อยล้มอย่ากอดกัน
เอาแม่งอดเช้านี่ มันจะมาตอดมือเฮา อยู่ในบ่อนพาอันให้น้ำโอ้ย
น่ะ
เกือบเกือบ
แม่ง
ไปแม่ยายเขียวนำแม่
ตกลงลง
ไปไป
ไปยายไปออกปะ
ไปแม่ก็สิย่างนำหลังไป
เสียงสนั่นบั่นพื้นพี่น้องเอ้ย
จะได้มีลูกมีหลาน
เออกระถึกคือโคม เออ
เฉยอยู่สิได้บ่ เสียงแซวแซว
สัมปีช่างกับบ่ปานแหล้วบ่ มึงดูเพิ่นขวมหัวบ่ได้ เพิ่นเข้าทางน้ำมาจับ เอิ้นหมอใจ ใจ มาอุ้มเอาเฮาแหน่พุ่นน่ะ รู้จักความ
รู้จักความ น้องไฟก็สอนแต่ทางดีแต่เกิดมา สอนให้เว้า
สอนให้เว้าให้จาเนาะ
มันก็ดีเนาะ สอนดีก็เป็นดี แสดงหนังให้เบิ่ง
ต้นมะลุมมะลิม ไปแม่ ไปเมือ ไปยาย ไป ไปเมือหากินข้าวสวยแล้วปะ กินแล้วเฮาอยากหาซักเครื่องเฮาอีก เฮากะ เครื่องเฮาหลายขึ้นเลย สิซักหน่อยๆ ซักหลายบ่ได้ มันหลายคนนุ่ง มันก็เมื่อย เพื่อสิซักแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเมือ ไป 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 อุ้มอุ้ย เมือไปอุ้มอุ้ย อีฮ้องอ้ายนะ ดอกหมากม่วง 20 เซน พ่อใหญ่พามเป็นและดกขนาด ปีนี้จักสิจับหรือบ่ หมากม่วง 20 เซนเด้พี่น้อง หน่วยมันยาวๆ ทั้งหวานทั้งแซ่บ ดอกหมากม่วงเริ่มเป็นแล้วนี่ งัวม้างฮั้วเด้อ ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาพี่น้องเพียงส่ำนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม กราบสบายดีพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน สบายดีปีใหม่เด้อพี่น้อง ทางนี้วันที่ 1 พู้นแหละปีใหม่ <laughs>